โปรแกรมบุนเดสลีกา 2019 ถึง 2020 มีลงเตะนัดที่ 29 ของฤดูกาลในสุดสัปดาห์นี้ ระหว่างช่วงวันที่ 29 30 31 พฤษภาคม ไปจนถึง 1 มิถุนายน 63 นี้นะครับ เราจะไปดูกันว่าทีมไหนลงเตะกับทีมไหนกันบ้าง พร้อมกับโปรแกรมถ่ายทอดสด เราไปติดตามกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี นัดที่ 29 ของโปรแกรมบุนเดสลีกาจะเริ่มในวันศุกร์ที่ 29 พฤษภาคมนี้ ซึ่งเป็นนัด Friday Night มีลงเตะกัน 1 คู่นะครับ โดยจะคิกออฟในเวลา ตี 1:30 จะเป็นไฟบวกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลเวอร์คูเซนสามารถรับชมผ่านทางช่อง Fox Sport ถัดมาจะเป็นโปรแกรมในวันเสาร์ที่ 30 พฤษภาคม ซึ่งมีลงเตะกันหลายคู่นะครับ เราจะมาเริ่มกันที่คู่ที่ลงสนามในเวลา 20:30 น.หรือ 2 ทุ่มครึ่ง คู่แรกโวล์ฟบวกจะเปิดบ้านพบกับ ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต Fox Sports 2 ถ่ายทอดสดคู่นี้นะครับ ถัดมาจะเป็นแฮร์ธ่าเบอร์ลินพบกับอัลส์บวก ไมล์05 จะพบกับฮอฟเฟนไฮม์คู่นี้สามารถรับชมผ่านทางช่อง Fox Sports 3 ชาลเก้04 จะพบกับไวเดอร์เบรเมนคู่นี้สามารถรับชมผ่านทางช่อง PPTV HD ช่อง 36 และ Fox Sport และคู่ดึกจะเป็นคู่ที่ลงสนามในเวลา 23:30 น.หรือ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ จะเป็นจ่าฝูงอย่างไบเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมในกลุ่มหนีตกชั้นนะครับฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟสามารถรับชมผ่านทางช่อง Fox Sport จากโปรแกรมในวันเสาร์มาต่อกันที่โปรแกรมวันอาทิตย์ที่ 31 พฤษภาคม มีลงเตะกัน 2 คู่นะครับ โดยคู่แรกจะคิกออฟในเวลา 20:30 น.หรือ 2 ทุ่มครึ่ง จะเป็นมินเช่นกัมบักเปิดบ้านพบกับยูเนียนเบอร์ลิน โดยคู่นี้ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง PPTV HD 36 และ Fox Sport อีกหนึ่งคู่จะเป็นคู่ดึกในเวลา 5 ทุ่มครึ่ง จะเป็นพาเดอร์บอร์นทีมบ๊วยของตารางคะแนน เปิดบ้านพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ Fox Sport ถ่ายทอดสดคู่นี้นะครับ ปิดท้ายนัดที่ 29 กับโปรแกรมในวันจันทร์ที่ 1 มิถุนายน ซึ่งเป็นนัด Monday Night มีลงเตะกัน 1 คู่นะครับ จะคิกออฟในเวลา 1:30 น.หรือ ตี 1:30 จะเป็นโคโลนนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เบไลป์ซิก โดยคู่นี้ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง Fox Sports 2 และทั้งหมดนี้ก็เป็นโปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกานัดที่ 29 ของฤดูกาล เราจะติดตามผลการแข่งขันของทุกคู่ แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามได้ที่ช่องของเรา เช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ